สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแสงเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ว่าแสงจะมาแนะนำแอปที่ใช้ในการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ที่แสงใช้ เรียกได้ว่าประจำเลย แต่ว่าแสงก็จะมีสลับเปลี่ยนไปแอปนู้นแอปนี้มั่งนะคะ เพื่อดูว่าแอปไหนเข้ามือนะคะ แอปที่แสงจะมาแนะนำเนี่ยคือแอปชื่อว่า yu screen Recorder นะคะ โอเค เข้ามาเลย โอเคค่ะนะคะ เข้ามาแล้วหน้าของแอปพลิเคชันนี้ แอปนี้เนี่ย จะมีโฆษณาตอนเข้าแอปนะคะ ซึ่งเราสามารถกดข้ามได้นะ โอเค ตอนนี้เข้ามาในตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอปนี้ไม่ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เหมือนเหมือนกับแอปอัดทั่วไป โอเค นี่จะมีลายน้ำนะคะ นี่ลายน้ำของแอปตัวนี้ เอาละจะมาแนะนำกันแล้วกันนะ มาที่การตั้งค่านะคะ ตัวนี้เนี่ยแสง แสงคิดว่าหลายคนอาจจะมีปัญหานะคะ น่าจะมีปัญหานะคะในการเสียงไม่เข้าบ้าง หรืออัดไปแล้วเสียงไม่เข้า ทำไมไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไรนะคะ แสงก็จะมาบอกนะคะ นี่มาที่ตัวนี้นะคะ นี่วิดีโอนะคะ มาที่อัดเสียงนะคะ กดไปที่แหล่งที่มาของเสียงนะคะ นี่ ตอนนี้แสงติ๊กคำว่าไมโครโฟนอยู่นะคะ คือบันทึกเสียงและเสียงภายนอกจากโทรศัพท์ของคุณก็คือเสียงที่มาจากภายนอกเนี่ยจะเข้ามาในโทรศัพท์นะคะ ก็คือไม่ได้เสียบอุปกรณ์นะคะ อื่นๆเข้ามา อย่างเช่นหูฟังไมโครโฟนอะไรต่างๆนานาเนี่ย จะไม่สามารถทำให้เอ่อตัวนี้เนี่ยเสียงเข้าได้ บางคนเนี่ยอาจเสียงไปแต่ว่าติ๊กตัวไมโครโฟนไปเนี่ยแล้วก็เสียบหูฟังเสียบไมโครโฟนอะไรเนี่ย เสียงจะไม่เข้านะคะ เพราะงั้น เพราะงั้นเนี่ยอย่าแสงใช้คำว่าอย่าเลยว่าอย่า อย่าติ๊กคำว่าไมโครโฟนนะคะสำหรับคนที่ใส่หูฟังหรือไมโครโฟนนะคะ โอเคมาอันนี้นะคะ นี่ เสียงภายในเครื่องนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ใส่หูฟังใส่ไมโครโฟนต่างๆนาเนี่ย ต้องติ๊กตัวนี้นะคะ ถ้าไม่อยากให้คุณอัดเสียงอัดคลิปไปแล้ว เสียนะคะ คลิปตัวนั้นไม่มีเสียงเนี่ย ต้องติ๊กตัวนี้นะคะ ติ๊กตัวนี้เลยเพื่อให้ เพื่อให้ เขารองรับการ ใส่ อุปกรณ์ของคุณนะคะ เพราะงั้นหลายคนที่บอกว่า อัดคลิปแล้วไม่มีเสียงเนี่ย มีปัญหาแบบเนี้ย ต้อง ต้องดูนะคะว่าคุณตอนคุณอัดเนี่ยคุณใส่อุปกรณ์ต่างๆอะไรไหม ถ้าคุณใส่เนี่ย คุณก็ต้องมาติ๊กเสียงภายในเครื่องนะคะ ไม่งั้นเสียงจะไม่ออกนะ โอเคนะ มาที่นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ย การตั้งค่าการควบคุมนะคะ ตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องลายน้ำในการอัดคลิปนะคะ ซึ่ง เป็นปัญหาที่แก้ได้ง่ายมากๆ ซึ่ง ตัวแอปหลากหลายแอปเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดนะคะ การตั้งค่าเนี่ยจะเหมือนกันหมด ก็จะมีนี่ ให้ติ๊กคำว่า ซ่อน หน้าต่างบันทึกระหว่างการบันทึกให้ติ๊กไปเลย เพราะว่า ตัวลายน้ำเนี่ยนะคะนี่ ลายน้ำตัวเนี้ย เวลาเรากดบันทึกแล้วเนี่ยเขาจะมีเขาจะนับถอยหลังนะคะ แล้ว ลายน้ำเนี่ยก็จะหายไปนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการ ซ่อนหน้าต่างบันทึกเนี่ย เราจะต้องกดมานี่เขย่าโทรศัพท์เพื่อหยุดการบันทึกด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องเข้ามาในแอปพลิเคชันนี้เพื่อหยุดการบันทึกนะคะ ถ้าคุณกดเขย่าเพื่อหยุดการบันทึกเนี่ยคุณก็แค่เขย่าโทรศัพท์แล้วแอปพลิเคชันนี้จะหยุดการบันทึก ของคุณให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งแอปโดยคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะที่ใช้อยู่ประจำก็จะมีการอัดเสียงการซ่อนหน้าต่างการเขย่าเพื่อหยุดก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะก็ นี่นี่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากเผื่อบางคนไม่รู้ว่าเราสามารถบันทึกได้ ไปตรงไหนแล้วนะคะอันนี้จะลืมบอกไปนิดนึง <laughs> ก็คือนี่ตำแหน่งบันทึกนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่า จะบันทึกได้นะคะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ดูเอานะคะ ไม่ใช่ บันทึกแล้วทำไมบันทึกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ ดูด้วยตำแหน่งเนี่ยก็คือจะบอกว่าเราบันทึกได้ถึงไหนโอเค ก็โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะถ้า ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแสงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า มีอะไรแนะนำเนี่ยหรือ อยากสอบถามก็ คอมเมนต์ ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะคะก็ยังไงก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ